วันนี้จะทำอะไรดีล่ะ ก็ไม่จุกจิกก็แบบแย่แย่แย่ จะทำอะไรของวันนี้ดี อ๋อหยุดแล้วจะฝึกพิมพ์ดีดแล้วก็ไลฟ์ด้วยวันที่ยี่สิบห้า อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมโซเวดัดด้วยนะฮะวันนี้นะฮะวัน มาอยู่กับนานาหลานยายแกะอีกแล้ววู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะคะผมเนี่ยมาฝึกพิมพ์ดีด วันที่ ยู คุงชุงนังไข่ ยี่สิบห้านั่นเองนะฮะ
อือฮะ ยี่สิบห้าครับผม
ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆช่องนั้นนาหลานยายแกะด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมผมเออเออเออหน่อยฮะตอนเนี้ย เมื่อกี้ตอนที่ก่อนตอนก่อนที่จะไลฟ์ผมกินแอบกินคินเดอร์จอยฮะ
ชื่อผู้ฝึก
เฮ้อ อะไม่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 ใช่ส่วนนี้บอบอ
เลือกแบบฝึกหัด
อ้าว
กดไปเรื่อยแล้ว อ่ะเลือกใหม่ ดีๆ
เลือกชื่อ
ชื่อผู้ฝึก
ไม่ใช่ส่วนนี้
สองจุดสี่
เลือกแบบฝึกหัด
โอเคส อาวสวด ห อาฟอา ก ฟ โทอาสเอกงหโทอางอ เอก เอกอาเอก เอกอาสเปกบา หโทอาดออาวหอาวเอกอาหเอกวงอสอาวหอากฟโทอาสวเอกอางอสเปกบาเอกเอกอา กวเอกอากออางอเอกองอหอโทอากหอกววเอกอาเอกโทอางอกโทอางอสเปกบาร์กอา เอหอ หอวเอกอาดอเอกอาวเอกอาวโทอา เอ หอหอวเอกหอโทอาหอกวงอหออางอสเปกบาร์ หออาสออาวอดอวงอดออาวอหอกอเอกโทอา หอโทอางอสอก อา อาอาฟอโทอาอา
แตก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 
แปดสิบเจ็ด
เร็วขึ้นครับโอเค ต่อไปครับ ยาวๆเร็วๆเดี๋ยวกินข้าว
ไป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 
เร็วขึ้นเยอะเลย เยี่ยม
สามจุด
กดแป้น พอพาน
พัน
ด้วย
ด้วย
นิ้วชี้ซ้าย
ที่สาม อืม อ่า หรือ อี อะ
กดแป้น สเปซบาร์ ด้วยนิ้วหัวแม่มือ
กดแป้นสเปกบาร์ด้วยหัวแม่มือ ดออะอะดอสเปกบาร์ดออะอะดอสเปกกออะ อะอะกอสเปกกออะอะกอสเปกหออะหอตัวแบะ
ไหนทำได้เอ่ย เก้าสิบเอ็ด เร็วขึ้นมาอีกหน่อย เยี่ยมมาก แต่ผิดเยอะ อ่ะ ต่อไปครับ
ต่อไปต่อไปต่อไป
ครับ คุณโกตกีที่
วออัมวอเสือกบาวออัมวอเสือกบา อาลือลืออาเสือกบาอาลือลืออาเสือกบาสอลือลือสอเสือกบาสอลือลือสอเสือกบาดอลือลือดอเสือกบาดอรอรอดอเสือกบากออีอีดอกอ กอลอลอกอสเปกดือ นี่อ่านว่าทุเรศฮะ ทุเรศ ล้อเล่นแต่มันไม่ใช่ทุเรศฮะ
กินไปกินไปจะเค็มไหม
ยังไม่ขึ้นเลขหนึ่ง ไข่ต้มต่อไป
ไข่ ต้มแต่ยังมีสิบเอ็ดกับสิบสองขึ้น
อ่าถัดไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าดีขึ้นไหม
ไม่ดี
ไม่เลย
ใช่ครับ ต่อไปครับ
ต่อไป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 
ตั้งใจหน่อย
ปูปู รออัมจะรออัมจะปะ รอพอวฟอ รอโท รอโทอา สเปกบาร์ กอ อัมพอรอโทอาสเปกบาร์ วอโทอา เอหอ หอวอเอกสเปกบาร์ วอโทอาเอหอวอเอกอาสเปกบาร์ รอเอก อัม หอ อาสเปกบาร์ รอเอกอัม หอ อาสเปกบาร์เอ พอ รออา อะวอเอกอาสเปกบาร์ เอพอรอ อา อะวอเอกอาสเปกบาร์รอ อะกอ รอ โท อาวอสเปกบาร์รอ อะกอ รอโทอาวอ ดีขึ้นไหมขึ้นมาหนึ่งดึงด้วย
อืม ไม่ได้ดีขึ้นเลยครับ
ไม่ค่อยดีขึ้นเลย
ดูสิมันเก่าเท่าไหร่ นี่ อันนี้ดีสุด
นี้ดีสุด
ใช่
เยอะสุดด้วย
<laughs> โอเค ไป
สามจุดสี่ แล้วก็สี่จุดสอง สี่จุดสามสี่จุดสี่
พักก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวมาไลฟ์ต่ออีกแค่อีกกี่บท สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บท โอเค อันนี้หยุดก่อน
โอเค
เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี ที่สองครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่
ของวันนี้
อี พี ที่สองนะฮะเดี๋ยวขอไปกินข้าวแป๊บนึงนะฮะ
เอาแวะไปกิน
บ๊ายบาย
อือฮึ
ขอไปกินเฟรนช์ฟรายแป๊บ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ฮะ ลาเล่น